วันนี้โอเล่พามาเที่ยววัดโบสถ์นะครับ จังหวัดปทุมธานีนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่สวยงามมาก อยู่เขตปทุมธานีครับ ติดแม่น้ำเจ้าพระยาครับ วัดสวยดูนะครับ โอเล่พามาเลี้ยงปลา
ไม่ได้มันโดนไม่ได้ ถ่ายรูป
คนเยอะครับเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมากในตลาด มีของกินเยอะแยะเลยครับ ในวัดมีตลาดเหมือนตลาดนัดครับ เดี๋ยวนี้โอเล่พามาดูปลา วัดนี้อยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ชื่อวัดโบสถ์ครับ ปลาเยอะมาก แล้ววัดก็สวยมากด้วยครับ ร่มรื่น เย็นอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปเที่ยวในวัดนะครับ สักครู่นะครับ เราไปเจอกันในวัดครับ วัดนี้สวยงามมากครับ
สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุ
ในวัดมีของขายมากมาย ถ้าเสาร์อาทิตย์ของขายจะเยอะครับ
สาธุ ตั้งใจก้มศีรษะน้อมรับไว้น้ำพระพุทธมนต์พระอาจารย์จะได้ประพรมให้ทุกท่านนะให้สมประสงค์อธิษฐานให้ดี แล้วท่านจะได้มั่งมีสีสุขสมหวังดังตั้งใจ นะโชคดีมีชัยสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยบุญรักษาคุณพระจะได้ตามคุ้มครองสาธุรับน้ำพระพุทธมนต์เป็นที่เรียบร้อยกราบลาพระอาจารย์ แล้วนำน้ำที่ท่านกรวดน้ำไปรินเทอุทิศก่อนจ้า แต่น้ำไปรินเทอุทิศโคนต้นไม้ด้านล่าง เนี่ยเขามีหลักเข้าไปตามนั่นเร็วเข้าไปไหว้พระสร้างเป็นบุญกุศลถวายสังฆทาน
อันนี้เป็นวิหารหลวงพ่อทันใจนะครับ
จะรอสวดมนต์แห่งนี้ตรงขึ้นมาครับ
สวยงามมาก
เตรียมให้เรียบร้อยเขียนชื่อนะเขียนชื่อก็ได้ไม่เขียนไม่เป็นไร เขียนชื่อก็ได้ไม่เขียนก็ไม่เป็นไร
ภาพอาจจะไม่นิ่งนะครับเพราะว่าโอเล่ไม่ได้เอายูลิงมา
ตอนที่เราสบายใจไปแล้วท่านจะบุญกุศล
จับถ่ายมือเปล่า อาจจะสั่นๆครับ ครับ
เดินตรงมาเดินตรงมาเดินตรงมา
อันนี้เป็นวิหารหลวงพ่อทันใจครับ
เดินตรงมา เอาละจากที่พร้อมชุดนี้พนมมือกล่าวคำถวายครับ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยัง ภันเต สังฆทานานิ สะปะริวารานิ
ตรงนู้นนะครับเป็นที่เรายืนอยู่เมื่อกี้ที่ริมน้ำปลาเยอะๆครับตรงนู้น
โอโนชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สะปะริวารานิ
ร่มรื่นสวยงามมากครับวัดที่นี่ ชื่อวัดโบสถ์นะครับ อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดปทุมธานีเลยครับ ฝั่งนี้เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาครับ อันนี้เป็นมณฑปนะครับ หลวงพ่อพระพุทธโสธร หลังจากเราไหว้พระ ให้อาหารปลาแล้วก็ทำบุญเสร็จนะครับเราก็จะกลับ ก่อนจะกลับเรามาพาเดินชมตลาดก่อนครับ ว่ามีของกินอะไรกันบ้าง น่าจะเยอะอยู่ครับ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะครับ ถ้าวันธรรมดาคนจะไม่เยอะ ของกินก็จะไม่เยอะตามไปด้วยครับ ของกินเยอะครับที่นี่ ของอร่อยอร่อยเยอะโอเล่กินไปแล้วหลายอย่าง ของกินสดๆเลยครับ
บูชาผ้าห่มถวายบูชาไข่ต้ม
ของกินอร่อยอร่อยเยอะนะครับ
สปริวารานิ
น้ำค่ะพี่มะนาวแป้งค่ะ
ปะติคันหาตุ
ค่ะเนี่ย 3 ถุง 50กันเลยนะคะ
อัมหาตัง ทีฆรตัง
ไปได้ครับพี่ผลไม้ของหวานนะครับสาธุครับ
ตา ยะ สุขายะ ความเทวดา ตามมาตาม
ได้20ใช่ไหม
ได้เลย สาธุโมกศีรษะตั้งใจของจริงตรงนี้แหละจ้ะนะเข้ามาใกล้ รับน้ำมนต์อธิษฐานให้ดี ขออานุภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวจงมีความสุขไร้โรคปลอดภัยบุญรักษาสุขภาพคุ้มครอง
คลิปนี้โอเล่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าโอเล่จะพามาเที่ยวใหม่
มั่งมีทรัพย์สินเงินทองตลอดไปเทิน
ฝากกดไลค์กดติดตามโอเล่ด้วยครับ
รับน้ำพระพุทธมนต์เรียบร้อยกราบลาพระอาจารย์
คลิปนี้สวัสดีครับผม
แล้วนำน้ำไปดินเทอุทิศจ้ะ แต่น้ำที่เรากรวดน้ำไปดินเทอุทิศที่หัวต้นไม้ด้านล่าง แต่น้ำไปดินเท